สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Gartoon Handicrafts สำหรับคลิปนี้นะบีจะพามาถักนี่เลยน้องหมีหมีแบรบิกใช่เปล่าเป็นทรงคล้ายๆกันนะคะเนี่ยตัวนี้บีถักจากไหมกำมะหยี่เส้นเล็ก เขาก็จะออกมาขนาดเล็กๆเนาะ อันนี้เป็นไหม คอตตอนนะคะเป็น cotton milk นะ ตรงนี้เลย ขนาดประมาณห้าพายนะคะอันนี้สั่งมา จากใน Shopee นะ เนี่ยเขาก็จะมีแบบตีเกลียวมาด้วยกันทั้งหมดห้าเส้นด้วยกัน อุปกรณ์มันมีไม่เยอะนะคะมีตัวไหมแล้วก็เข็มเข็มที่ใช้ถักบีใช้เบอร์ สี่ทับศูนย์ หรือ สองจุดห้า มิล ตัวนี้จะให้ความแน่นนะคะไหมก็นิ่มนิ่มดีนะ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เข็มเย็บนะคะบีจะใช้เป็นตัวนี้แทนพลาสติก พอดีไม่หาไอตัวเข็มอีกแบบไม่เจอนะ อ่ะ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูวิธีทำกันแล้วนะฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันในส่วนของวิธีทำค่ะไปกันเลย เดี๋ยวมาเริ่มในส่วนของหัวกันก่อนนะคะในส่วนของหัวนะ ขึ้นก้นหอย หกเอ็กซ์ ด้วยกัน แถวที่หนึ่งเลยขึ้นก้นหอย หกเอ็กซ์ ถักไปนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก แล้วเราก็ดึง มาร์คแถวไว้ ไปแถวที่สองแถวที่สองให้ถัก หก วี ถัก V ลงไปหกครั้งนะคะ ช่องที่หนึ่งนะช่องแรกนี้ จิ้มไปถัก X ลงไปช่องละสองครั้งสองครั้งนั่นเอง จิ้มไปก่อน หนึ่งครั้งจิ้มซ้ำลงไปที่เดิม เราก็จะได้ V ครั้งที่หนึ่งออกมา ช่องถัดไปก็จิ้ม จิ้มซ้ำเป็น V ครั้งที่สอง ถักวนไปจนครบหกครั้ง พอครบหกครั้งแล้วนะคะ ให้ขยับจุดมาร์กแล้วไปกันที่แถวที่สามเลย แถวที่สามให้ถัก X ถัก V ถัก X หนึ่งครั้ง ถัก V หนึ่งครั้งสลับกันไป ช่องที่หนึ่งของเราถัก X ลงไปก่อนหนึ่งครั้ง ช่องที่สองถัก V ลงไป แบบนี้ก็จะได้ X V ครั้งที่หนึ่ง ถัก X ถัก V สลับกันไป แถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่ถึงแถวที่หกนะ เราจะถักแถวละ สิบแปด เอ็กซ์ ด้วยกัน ถักจิ้มลงไปนะคะ ช่องละหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งทั้งหมดสามแถว ตั้งแต่แถวที่สี่ถึงแถวที่หก แถวละ สิบแปด เอ็กซ์ ถักวนไปเลย ครบเรียบร้อยเราก็จะไปในแถวที่เจ็ดกันต่อ แถวที่เจ็ดนะคะ เราจะถัก ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ วี หกครั้ง แล้วก็ X ก่อนอื่นถักไปก่อน ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ถัก X ถัก V สลับกันไปหกครั้ง X V ครั้งที่หนึ่ง X V ครั้งที่สอง X V ครั้งที่สาม X V ครั้งที่สี่ X V ครั้งที่ห้า และ X V ครั้งที่หก ตัวสุดท้ายถัก X ลงไปหนึ่งครั้ง ครบแล้วในแถวที่เจ็ด ไปกันที่แถวที่แปดต่อเลย แถวที่แปดจะเป็น หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ วี แปดครั้งและ สอง เอ็กซ์ มาถักก่อน ถักไปก่อน หก เอ็กซ์ ด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถัก X ถัก V สลับกันไปแปดครั้งนะคะ X V ครั้งที่หนึ่ง X V ครั้งที่สอง X V พอ X V ครบแล้วแปดครั้ง เหลือสุดท้ายให้ถัก X ไปอีกสองครั้งด้วยกัน หนึ่ง สอง ครบในแถวที่แปด มาแถวที่เก้านะคะ แถวที่เก้าให้เราถัก X รอบชิ้นงาน ถัก X รอบชิ้นงานเลย ช่องละหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งนะคะ ถักวนไปเลย พอแถวที่เก้าถักวนจนครบ เราก็จะไปในแถวที่สิบนะคะ แถวที่สิบของเราให้ถัก หก เอ็กซ์ ถัก X A แปด ครั้ง แล้วก็ถัก สอง เอ็กซ์ นะคะ ก่อนอื่นถักไปก่อน หก เอ็กซ์ นะ ถักไป หก เอ็กซ์ ด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เอ็กซ์ แล้วถัก X ถัก A สลับกันไป แปด ครั้ง ถัก X หนึ่งครั้ง ถัก A A นะคะ จิ้มช่องแรก จิ้มอีกหนึ่งช่องถัดไป เกี่ยวไหมออกมา แล้วก็รวบได้แล้ว A X A ครั้งที่สอง X A ครั้งที่สาม X A X A แปด ครั้ง แล้วก็ที่เหลืออีก สอง เอ็กซ์ ด้วยกันไปในแถวที่สิบเอ็ด แถวที่สิบเอ็ด ให้ถัก X รอบชิ้นงาน ถัก X ไปช่องละหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งเลย อ่า ครบรอบแล้วก็ไปในแถวที่สิบสอง แถวที่สิบสอง ให้ถัก สอง เอ็กซ์ เอ ถัก สอง เอ็กซ์ เอ ทั้งหมด หก ครั้งนะคะ ก่อนอื่นถักไปก่อน สอง เอ็กซ์ นะ หนึ่ง สอง สอง เอ็กซ์ แล้วก็ถัก A ลงไปเป็น สอง เอ็กซ์ เอ ครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก A จบตรงนี้นะคะ ให้ยัดใยเข้าไปก่อนส่วนหนึ่งนะ พอเรายัดได้ไปสักครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วแถวสุดท้ายนะคะ แถวสุดท้ายให้ถัก A ถัก A รอบชิ้นงานเลย ถัก A อ่าไว้ปลายไหมได้เลยนะคะ แล้วก็ยัดใยจัดทรงเขา บีก็จะได้ทรงออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของตัวหูแขนขากันต่อเลย มาต่อกันที่ส่วนของตัวนะคะ ส่วนของตัวก่อนอื่นขึ้นก้นหอยก่อนเลย หกเอ็กซ์ แถวที่หนึ่งนะคะ ขึ้นก้นหอยทั้งหมด หกเอ็กซ์ ด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก ดึง ดึงให้แน่นนะคะ มาร์คแถวไว้ ไปกันที่แถวที่สอง แถวที่สองให้ถัก หกวี ถักวีลงไปทั้งหมดหกครั้งด้วยกัน ถักวีครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง วีครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ห้า และ หก ได้ V ครบแล้วทั้งหมด หก ครั้งด้วยกัน ไปกันที่แถวที่สาม แถวที่สาม ถัก X ถัก V ถัก X ถัก V สลับกันไปนะคะ ทั้งหมด หก ครั้งนะ ช่องที่หนึ่งเหมือนเดิม ถัก X ช่องที่สองก็ถัก V แบบนี้เราเรียก X V นะคะ ก็จะนับเป็น X V ครั้งที่หนึ่ง ถัก X ถัก V ครั้งที่สอง วนไปเลย พอแถวที่สามครบแล้วให้ไปที่แถวที่สี่และแถวที่ห้า แถวที่สี่และแถวที่ห้าให้ถักแถวละ สิบแปด เอ็กซ์ นะคะ ทั้งหมดสองแถว ถัก X วนไปเลยนะรอบชิ้นงาน ช่องละหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ทวนจนครบสองแถวด้วยกัน ครบสองแถวแล้วก็ไปในแถวที่หก แถวที่หกให้ถัก X ถัก A สลับกันไปนะคะ ถัก X ถัก A สลับกันไปทั้งหมดหกครั้งนะ ถัก X หนึ่งครั้ง ถัก A หนึ่งครั้ง X A X A อ่าครบ ขยับจุดมาร์กแล้วไปกันที่แถวที่เจ็ดแถวสุดท้าย แถวสุดท้ายให้ถัก สอง เอ็กซ์ เอ ถัก สอง เอ็กซ์ เอ ไปทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน ถักไปก่อน สอง เอ็กซ์ หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก A ลงไป บีบบีบชิ้นงานได้นะคะ เพราะว่างานเริ่มชิ้นเล็กเนาะ พอมันชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ย มันจะจับยากหน่อย อ่า ครบแล้วนะคะ ไว้ปลายไหมด้วยนะ อ้าว บีไว้ในส่วนของหัวแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไว้ยาวเกินไป ให้แค่เก็บลงไป ในตัวชิ้นงานก็พอ แล้วก็ยัดใย อ่า ตัวเขาก็จะกลมๆ ตะมุตะมิ ได้หัวได้ตัว เดี๋ยวเราไปถักแขนขาส่วนอื่นๆต่อค่ะ มาต่อกันในส่วนของหูนะคะ ในส่วนของหูนะ ก่อนอื่นขึ้นก้นหอย หกเอ็กซ์ ด้วยกัน ขึ้นไปก่อนนะ หกเอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก ได้ หกเอ็กซ์ แล้วดึง ไปในแถวที่สองกันเลย แถวที่สองให้ถัก หก วี อ่ะ ตรงนี้ บี จะนับเอานะคะ จะไม่มาร์กแล้วนะ มันชิ้นเล็ก ถัก V ลงไปทั้งหมด หก ครั้งด้วยกัน ถัก V ครั้งที่หนึ่ง V ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม สี่ ห้า และหก ขอดึงปิดรูมันให้แน่นนิดนึง แล้วก็แถวที่สาม แถวที่สามให้ถัก สิบสอง เอ็กซ์ ถัก X รอบชิ้นงานเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แถวที่สี่ให้ถัก A ทั้งหมด หก ครั้งนะคะ ถัก A ไปทั้งหมด หก ครั้งเลย A ครั้งที่หนึ่ง A ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม สี่ ห้า และ หก ได้แล้วนะคะ ไว้ปลายไหมสำหรับเย็บได้เลย หูให้เราทำสองชิ้นด้วยกัน ออกมาเป็นลักษณะนี้ บีบบีบให้เขาเข้าทรงก่อนนะคะ นี่ ไปกันที่แขนต่อนะ แขนให้ขึ้นก้นหอย หกเอ็กซ์ ในแถวที่หนึ่งนะคะ ขึ้นก้นหอยไปก่อน หกเอ็กซ์ ด้วยกัน สอง สาม สี่ ห้า และ หก ได้ หกเอ็กซ์ แล้วก็ดึง ดึง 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 แล้วถักวนไปอีกนะคะ ตั้งแต่แถวที่สองถึงแถวที่หก ถักวนไปเลยแถวละ หกเอ็กซ์ ด้วยกัน อันนี้บีก็แอบไปถักแขนมาจนครบแล้วนะคะ สองชิ้นด้วยกันนะ ถักวนจนครบหกแถวเนาะ ตั้งแต่แถวที่สองถึงแถวที่หกนะ เสร็จแล้ว ส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนของขา ส่วนของขาเป็นส่วน ส่วนสุดท้ายแล้วในคลิปนี้ ขึ้นก้นหอยก่อนเลย หกเอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปในแถวที่สองให้ถัก X ถัก V ถัก X ถัก V สลับกันไปสามครั้ง X V ครั้งที่หนึ่ง อุ้ยหลุด X V ครั้งที่สอง X V ครั้งที่สาม เสร็จแล้วแถวที่สามก็ถัก X รอบชิ้นงานวนไปทั้งหมด เก้าเอ็กซ์ ด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แถวที่สี่ถัก X ถัก A สลับกันไปสามครั้ง ถัก X ถัก A ครั้งที่หนึ่ง ถัก X ถัก A ครั้งที่สอง ถัก X ถัก A ครั้งที่สาม เก็บปลายไหมก่อน แล้วทีนี้นะคะ แถวที่ห้าถึงแถวที่เจ็ด ห้า หก เจ็ด ทั้งหมดสามแถวให้ถักแถวละ หก เอ็กซ์ ด้วยกัน มันจะจิ้มยากนิดนึงนะคะ มันชิ้นเล็กแล้วเนาะ ถักไปนะให้ครบสามแถวแถวละ หก เอ็กซ์ ครบ ปิดจบชิ้นงานไว้ปลายไหมได้เลย ขาก็ทำสองชิ้น นี่ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะคะ มาดูนะว่าเราได้ส่วนครบหรือยัง ได้ตัวนะ ได้หัว ได้ตัว ได้ขา แขน แล้ว อุ้ย ติดมือ แขนแล้วก็หู ครบแล้วประกอบกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะ บีจะเย็บขาเขาติดกับตัวก่อน อ้าวน้องหมีของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะ เหมือนเดิมเลย คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไว้มาแชร์กันนิดนึง แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ